สวัสดีครับผมครูซันครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนจูนกลองครับ โดยส่วนตัวแล้วผมจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญในเรื่องการสอนจูนกลองสักเท่าไหร่ ก็ได้แต่จูนใช้เองไปวันๆหนึ่งนะฮะแต่เนื่องจากมีคนถามเกี่ยวกับการจูนกลองกันมากเลย ผมก็เลยไปค้นคว้ามาให้นะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์จากการจูนครั้งนี้ โดย ผมไปค้นคว้ามาจากหนังสือ เรื่อง Drum Tuning The Ultimate Guide นะครับ ซึ่งเล่มนี้ก็จะมีทั้งเรื่อง basic ด้วย ซึ่งผมจะหยิบยกในเรื่องของ basic ในการจูนกลองมาใช้นะครับ รวมถึงเอาประสบการณ์ของผมที่ได้จูนกลองมาบ้าง ใส่ลงไปให้เพื่อนๆได้ลองเอาความรู้ในการจูนกลองนี้ไปใช้กันดูครับ สำหรับ snare ที่ผมใช้ในการสาธิตครั้งนี้นะครับ ผมใช้ snare ของ ซี เอ็ม ซี ซี เอ็ม ซี เป็นกลองยี่ห้อของคนไทย ผลิตโดยคนไทย คุณภาพระดับโลก ซึ่งปัจจุบันเนี้ย ซี เอ็ม ซี ก็ยังผลิตให้กับกลองยี่ห้อดังๆระดับโลกด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้าไปตามที่อยู่ที่ปรากฏบนจอเลยนะครับ
แต่เดี๋ยวก่อน ครูซันยังมีคลิปสอนกลองอีกมากมาย สนใจคลิปไหน คลิกเลย แล้วอย่าลืมไปคลิกไลค์กันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซันดรัมเมอร์ เผื่อใครที่มีข้อสงสัยหรือสอบถามตารางเรียน ก็มาสอบถามกันได้ที่นี่เลย
ก่อนอื่นเราจะต้องเอาหนังเก่าออกก่อนนะครับ ก็ต้องใช้ประแจกลองในการขันออก นะครับ ค่อยๆขันออกทวนเข็มนาฬิกาทีละตัวทีละตัว นะครับ แบบนี้ ไขออกไปเลย ไขจนครบทุกตัวครับ ไขออกไปเลยนะครับ หลังจากที่คลายน็อตทุกตัวหมดแล้วนะครับ ก็ ยกออกมาทั้งแผ่นเลยนะครับ ยกออกไป หลังจากนั้นทำความสะอาดข้างในนะครับ ไม่ให้ข้างใน มีฝุ่นหรือมีอะไรตกอยู่ข้างใน เพราะว่าถ้ามันอยู่ข้างในนั่นหมายถึงถ้าหากเราปิดหนังกลองและจูนกลองเสร็จแล้ว มันก็จะอยู่ข้างใน เวลาเราตีมันก็จะสะเทือน แล้วก็จะมีอะไรก็ไม่รู้กระเด้งกระเด้งอยู่ข้างในตลอดเวลานะครับ พยายามเช็คดู หลายๆในหนังสือจะบอกให้ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ ดูดมันออกไปเลยเพื่อความสะอาด นะครับ ลองดู แล้วก็พยายามเช็คที่ขอบให้ดีนะครับ ว่าไม่มีอะไรบิ่นหรือหักหรือแตก หลังจากนั้นใส่หนังลงไป ใส่หนังให้ไม่มีด้านใดด้านหนึ่งสูงต่ำกว่า นะครับ ให้ทุกด้านนั้นเสมอเท่าๆกัน โอเค หลังจากนั้นก็เอาขอบมาใส่ หลังจากนั้นนะครับก็ เอาน็อตใส่ลงไปในรู ใส่ลงไปในรูทุกตัวเลย ตามนั้น พยายามดูนะครับว่าไม่ให้หนังด้านใดด้านหนึ่งมันเบี้ยว พอเอาน็อตใส่เข้าไปในรู เรียบร้อยแล้วก็ใช้นิ้วเราไข ให้สุดเลยนะครับใช้นิ้วเราไขให้ตึงนิ้วให้สุดเลยนะครับ ทุกน็อตด้วยนิ้วเราเอง พอหลังจากที่เราตรวจสอบได้แล้วว่านิ้วเราเนี่ยไขจน แน่นนิ้วเราไปแล้วไม่สามารถที่จะไขต่อได้อีกแล้วก็แสดงว่ามันมีความพร้อมแล้วที่จะ ทำในขั้นต่อไป สำหรับขั้นต่อไปนะครับผมให้ยืดหนังให้นวดหนังด้วยการทำเหมือนปั๊มหัวใจ นะครับปั๊มหัวใจ ทำ ซี พี อาร์ นั่นเองนะครับลงไปบนหนังค่อยๆปั๊มเบาๆนะครับ ปั๊มลงไป ตอนปั๊มลงไปเนี่ยสัก สามสี่ ทีปั๊มไปเรื่อย หนังจะคลายตัวเราจะได้ยินเสียงดังแครกๆเราบริเวณตรงขอบ ปั๊มทำไม นะครับ นวดหนังนวดทำไมนวดเพื่อที่จะ ให้ ตัว ขอบบริเวณนี้มันยืดแล้วก็ได้เข้าล็อกขอบของมันพอดี นะครับและเป็นการ ช่วยยืดหนังกลองไปในตัวด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เรา นวดหนังเสร็จแล้วแล้วก็ไขน็อตทุกน็อตจน ตึงนิ้วทุกด้านแล้วนะครับเราก็เริ่มการจูนกันเรามาดูวิธีการไขน็อตกลองกันก่อน นะครับการไขน็อตกลองด้วยประแจกลอง อย่างถูกวิธีเนี่ย จะทำให้ เหมือนเป็นการ ชั่งตวงการไขให้ทุกๆด้านของมัน ลงไปอย่างเท่าๆกันไม่ใช่สักแต่จะหมุนก็หมุนอย่างเดียวเลยโดยที่ไม่รู้ว่าหมุนลงไปเท่าไหร่แต่ละหลักเนี่ย มันเท่ากันหรือเปล่าผมมีวิธีเหมือนเป็นการชั่งตวงการหมุนนะครับให้หมุนได้อย่างทุกๆด้านเท่าๆกันนะครับเรามาดูที่ประแจกองก่อนประแจกองเสียบลงไปในน็อตสมมุติว่าเราเสียบลงไปในน็อตแล้วใช่ไหม เราก็หมุนดูนะครับถ้าผมหมุนแบบนี้ แสดงว่ามันหมุนไปสิบห้านาทีเอง นะครับหรือเพียงแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ของรอบ แต่ถ้าในกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือผมหมุนอย่างนี้ นะครับแสดงว่ามันหมุนไปทั้งหมดครึ่งรอบ นะครับหรืออีกในหนึ่งเรียกว่า ครึ่งชั่วโมงนั่นเองครึ่งรอบ นะครับ วิธีการไขอย่างนี้แหละนะครับที่จะทำให้เวลาไปไขในน็อตกลองสมมุติว่าเราไขน็อตที่หนึ่งไขน็อตที่สองไขน็อตที่สามไขน็อตที่สี่ทุกๆน็อตเราก็ใช้วิธีการชั่งตวงด้วยการหมุนอย่างเท่าๆกัน เช่นถ้าเริ่มที่จุดแรกเราก็หมุนที่ ครึ่งชั่วโมง น็อตต่อไป ก็ควรจะต้อง หมุนเหมือนกันเพื่อให้ทุกมุมนั้นลงไป ลังหนังกลองลงไปอย่างเท่าเท่ากันนะครับนี่คือ basic ในการจูนและเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะไปจูนในหนังกันยังไง ไปครับ หลังจากที่รู้วิธีการไขแล้วนะครับว่าต้องไขอย่างไรให้ มันเท่าเท่ากันทุกด้านนะครับใช้วิธีการชั่งตวงยังไงเราใช้วิธีการนั้นนะครับในการเริ่มเลย นะครับที่ สิบสองนาฬิกาก็คือถ้าเป็นทางด้านผมเนี่ยฝั่งนี้ก็คือ สิบสองนาฬิกาอันนี้คือหกโมงเย็น นะครับผมเอา สิบสองโมงก่อนแล้วกันสิบสองโมงไขเลยครับครึ่งรอบครับ และเราก็มาไขฝั่งตรงข้ามกัน นะครับ แล้วก็มาไขตัวต่อไป อย่างนี้ แล้วก็ไขตัวต่อไปโดยให้แต่ละตัว ทะแยงกัน ครึ่งรอบ ก็ต้องให้ครึ่งรอบเท่ากันหมดเพื่อให้ทุกมุมเนี่ยมันรั้งลงไปอย่างเท่าเท่ากันและพร้อมๆกันทุกมุมเลย นะครับ หลังจากที่ ไขทุกมุม เรียบร้อยแล้วนะครับลองเอามือเราเนี่ยเอาไม้กลองเนี่ยครับ ตีตามมุมต่างๆนะครับเพื่อตรวจสอบเพื่อเช็คดูว่าทุกมุมเนี่ยมีระดับเสียงที่เท่ากันหรือไม่นะครับ สี่เมื่อทุกมุมเนี่ยมีเสียงเท่ากันแล้วเราก็ลองจูนต่อไปเพื่อให้ได้ระดับเสียงหรือความตึงที่ต้องการนั่นเอง การจูนก็จะทำให้มันลงไปอย่างพร้อมๆกันตึงได้ทุกมุมเท่าๆกันระดับเสียงไม่เปลี่ยนสำหรับบางคนที่จะบอกว่า อ้าวแล้วบางมุมเนี่ยครับ มันต่ำและมันสูงแตกต่างกันแล้วจะต้องทำยังไงเช่นถ้ามุมนี้ต่ำไปมุมนี้สูงไปเราลองหาจุดยืนครับว่าแต่ละ ส่วนส่วนใหญ่แล้วของทุกๆหลักเนี่ย มีเสียงระดับไหนเช่นส่วนใหญ่แล้วมีเสียงระดับสูงมีเพียงแค่สองหลักเท่านั้นที่ต่ำเราก็ไปไขมันขึ้นหน่อย นะครับหรือบางส่วนที่มีเพียงน็อตเดียวที่เสียงสูงเราก็ลองไปจูนต่ำหน่อยแต่หากมันเริ่มหาจุดยืนไม่ได้แล้วให้ไปเริ่มต้นใหม่แล้วค่อยๆไขขึ้นมานะครับอาจจะเป็นเพราะความผิดพลาดในการใช้นิ้วเรา หมุนไม่ตึงนิ้วเราเราอย่างเต็มที่นะครับอาจจะทำให้บางน็อตเนี่ยมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาแล้วก็ดึงรั้งลงไปได้ไม่พร้อมๆกันแต่สุดท้ายแล้วก็ค่อยๆไขขึ้นมาแล้วก็วัดเสียงอีกทีก็ได้ครับ เมื่อตอนนี้นะครับก็ ทุกมุมเท่ากันแล้วผมก็ค่อยๆจูนขึ้นไป ให้ตึงในระดับที่ต้องการ นะครับ ทำตามขั้นตอนเดิมก็คือว่าเราจูนสัก ครึ่งรอบ ทะแยงนะครับ พยายามจูนทะแยงนะครับ หลังจากที่ไขทุกมุม ขึ้นมาจนได้ระดับเสียงที่ต้องการแล้ว เราใช้ ไม้กลองของเราเช็คตามมุมต่างๆดูอีกทีครับ ว่าทุกมุมเนี่ยมีเสียงเท่ากันแล้วหรือยัง หลังจากที่ทุกเสียงทุกมุมเนี่ยเท่ากันแล้วแสดงว่าเออมันพร้อมที่จะได้ใช้งานแล้วนะครับ คราวนี้เรายกสายสแนร์ขึ้นแล้วลองเอาไม้ ตีดู เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้รู้วิธีการจูน basic เบื้องต้นไปแล้วว่าจูนยังไง ก็จะถามว่าแล้วจูนข้างล่างหนังล่างล่ะจูนยังไง หนังล่างก็ไปจูนใช้วิธีเดียวกันกับหนังบนเลยครับ ก็คือกลับด้านมันแล้วก็ทำวิธีเดียวกันกับหนังบนเลย แต่ทีนี้ก็จะมีคำถามตามมาครับว่า แล้วหนังบนกับหนังล่างจะจูนให้มีความแตกต่างกันยังไง บางคนก็จะบอกว่าให้หนังบนตึงกว่าหนังล่าง บางก็บอกว่าให้หนังล่างตึงกว่าหนังบน อันนี้เป็นเรื่องของประสบการณ์และการทดลองนะครับ ผมมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่ง หลายแผ่นแล้วล่ะ เป็น สมัยเด็กผมได้ copy หน้านี้มา เพราะว่าเห็นว่าเป็นความรู้ที่ดีมาก ก็คือเป็น tuning profile ของศิลปินระดับโลกเลยนะครับ จากนิตยสาร Modern Drummer ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฉบับฉบับเดือนพฤศจิกายนนะครับ Modern Drummer เนี่ยก็จะรวบรวมระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Carter Beauford นะครับ Dennis Chambers Dave Weckl Terry Bozzio คนเหล่านี้ศิลปินเหล่านี้ใช้วิธีการจูนแตกต่างกันนะครับ บ้างก็ใช้ตึงบ้างหนังล่างนะครับ บ้างก็ตึงกว่าหนังบน บ้างก็ระดับกลางไม่ตึงมาก นั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้รู้สึกได้เลยว่าศิลปินแต่ละคนเนี่ยก็ยังใช้วิธีการจูนกลองที่แตกต่างกัน อาจจะเป็นเพราะแนวเพลงและก็ความต้องการทางเสียงที่แตกต่างกันนั่นเอง ผมก็เลยขอสรุปง่ายๆว่า ลองเอา basic ที่ผมสอนเนี่ยและไปจูนดูนะครับ ไปค้นคว้าดูว่าแบบไหนตึงแบบไหนหย่อนที่เหมาะกับตัวเองนะครับ แล้วคุณก็จะได้คำตอบ ในสิ่งที่เสียงนั้น เป็นถูกใจตัวเองด้วยนะครับ และเหมาะกับสไตล์ของตัวเองด้วย สำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไร ลองติดตามกันดูครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ